สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดศาลสั่งจำคุกดีเจมะตูมสองเดือนปรับ สองหมื่น จัดปาร์ตี้วันเกิดละเมิดพรกฉุกเฉินแต่สารภาพลดโทษครึ่งหนึ่งรอการลงโทษไว้หนึ่งปีคุมประพฤติหนึ่งปีห้ามมั่วสุมรายงานตัวสามเดือนต่อครั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ที่ศาลแขวงพระนครใต้พนักงานอัยการสำนักงานอัยการคดีศาลแขวงสี่เป็นโจทยื่นฟ้องด้วยวาจานายเตชินพลอยเพชรหรือดีเจมะตูมอายุ สามสิบเอ็ด ปีในฐานความผิดพรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาตรา สี่ ห้า เจ็ด เก้า สิบแปด และ สิบเก้า และประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรลงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศเรื่องการขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรคราวที่หนึ่งลงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสามประกาศคราวที่สองลงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศคราวที่สามลงวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศคราวที่สี่ลงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศคราวที่ห้าลงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศคราวที่หกลงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสามประกาศคราวที่เจ็ดลงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศคราวที่แปดลงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศเรื่องการให้ข้อกำหนดประกาศและคำสั่งที่นายกรัฐมนตรีกำหนดตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินยังคงมีผลบังคับใช้ลงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อกำหนดที่ออกตามมาตรา เก้า พรกฉุกเฉินฉบับที่ สิบห้าลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ หนึ่ง และข้อ สาม โดยอัยการยื่นฟ้องด้วยวาจาสรุปว่าเมื่อระหว่างวันที่ เก้า มกราคม หกสิบสี่ เวลากลางคืนถึง สิบ มกราคม หกสิบสี่ เวลากลางวันต่อเนื่องกันซึ่งอยู่ในช่วงประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรและประกาศดังกล่าวยังมีผลใช้บังคับอยู่จำเลยกับนายพรศักดิ์อัจฉริยะประดิษฐ์นายจารุกิจศรีสวัสดิ์นายกิตธเนศบุญยชัยธนรัตน์นางสาวชุติมาสินวิโรจน์นายกสิพัฒน์ธีรวรรณธรกับนางสาวจิราพรมหาวัฒน์และพวกอีก ยี่สิบเจ็ด คนซึ่งหลบหนียังไม่ได้ตัวมาฟ้องเริ่มการกินเลี้ยงฉลองวันเกิดของจำเลยที่บริเวณห้องพักโรงแรมยันบันทรีถนนสาทรใต้แขวงทุ่งมหาเมฆเขตสาทรกรุงเทพมหานครอันเป็นการรวมกลุ่มการของคนจำนวนมากถึง สามสิบสี่ คนในห้องพัก ซึ่งเป็นห้องที่ปิดมิดชิดทั้งมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งทำให้การควบคุมสติลดลงจนไม่มีการรักษาระยะห่างระหว่างกันและไม่มีการสวมหน้ากากอนามัยอันเป็นการร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมกันในสถานที่แออัดในเขตพื้นที่ที่ได้มีการประกาศกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินอันเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมายต่อมาวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์จำเลยเข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆอย่างไรก็ตามจำเลยกระทำโดยรู้สำนึกในการกระทำแต่ขาดความรับผิดชอบต่อส่วนรวมในการป้องกันและควบคุมมิให้เกิดโรคระบาดแพร่ออกไปในวงกว้างซึ่งหลังจากงานเลี้ยงวันเกิดของจำเลยมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งสิ้น เก้า คนรวมทั้งตัวจำเลยด้วยแต่คณะผู้สอบสวนโรคสำนักอนามัยไม่ได้เปิดเผยชื่อผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนื่องจากเป็นความลับตามกฎหมายจึงขอให้ศาลลงโทษจำเลยสถานหนักเพื่อให้เข็ดหลาบในชั้นสอบสวนจำเลยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาก่อนเริ่มพิจารณาศาลได้สอบถามจำเลยเรื่องทนายความจำเลยไม่มีและไม่ต้องการทนายความจึงอ่านอธิบายฟ้องให้จำเลยฟังและได้ดำเนินการกระบวนการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพโดยอธิบายสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายตลอดจนแนวทางในการบรรเทาความเสียหายแก่ผู้เสียหายถ้ามีให้จำเลยทราบแล้วจำเลยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาจึงพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามพรกฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาตรา เก้า และ สิบแปด ประกอบมาตรา แปดสิบสาม จำคุก สอง เดือนปรับ สองหมื่น บาทจำเลยให้การรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งคงจำคุกหนึ่งเดือนและปรับ หนึ่งหมื่น บาทแต่ไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนโทษจำคุกจึงให้รอการลงโทษไว้หนึ่งปีให้ควบคุมความประพฤติจำเลยโดยจำเลยต้องมารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่คุมประพฤติสามเดือนต่อครั้งในกำหนดหนึ่งปีและห้ามมิให้จำเลยร่วมชุมนุมหรือทำกิจกรรมหรือมั่วสุมในสถานที่แออัดในลักษณะเช่นเดียวกันกับการกระทำความผิดในคดีนี้ภายในกำหนดสามเดือนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ